คุณเป็นอะไรไหมคะไม่เป็นไรคะ แม่ คุณจะจะทำอะไรคะฉันกำลังอาบน้ำอยู่หรือว่าฉันอาบก่อนดีคะฉันเหนื่อยมากวันนี้ไปไปเร็วๆเร็วๆ แม่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรยังคงพูดถึงเรื่องจะได้หลานอยู่ข้างนอกไม่รู้เลยว่าลูกสะใภ้ตัวเองก็อยู่ข้างในด้วยแต่ตอนนี้พวกเขาก็เป็นแค่สามีภรรยากันแค่ในนามหลังจากแม่จากไปเขาจึงได้แต่นำน้ำแข็งมาประคบเพื่อให้ตัวเองสงบลงในยุคสมัยที่ยังมีการบังคับแต่งงานตามประเพณีลู่หรานถูกขายให้กับตระกูลฉีด้วยสินสอดที่สูงลิ่วดังนั้นในวันแต่งงานเธอจึงอยากเปลี่ยนงานแต่งงานของตัวเองให้เป็นงานศพถึงอย่างนั้นก็ตามเธอยังคงถูกหามขึ้นรถเพียงแต่โกหกว่าดีใจจนดื่มมากเกินไปแต่ที่จริงแล้วลู่หรานก็แกล้งทำมาตลอดโชคดีที่สุดท้ายเธอก็ได้โอกาสนี้เพียงแต่เวลาคนซวยดูเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกกับเธออยู่ตลอดคนค้ามนุษย์ คนนั้นที่เดินผ่านไป พวกคุณทำต่อเธออย่าให้หล่อนหนีไป นี่ก็เรียกว่าได้ด้วยเหรอ แต่ก็เพราะโอกาสและความบังเอิญแบบนี้เธอจึงแอบปล่อยเด็กผู้หญิงทุกคนไปและพาคนที่อายุน้อยที่สุดไปด้วยแต่เธอก็ไม่คิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะทำให้เธอกับตระกูลชีมีความเกี่ยวข้องกันอีกครั้งด้วยการขอร้องอย่างหนักของซานซานลู่หรานตัดสินใจจะกลับไปอยู่บ้านกับเธอหนึ่งคืนเพราะเธอสงสัยว่าเด็กหญิงคนนั้นถูกขายทิ้งโดยเจตนาเพื่อแต่งงานเป็นครั้งที่สองแต่คนในครอบครัวของเธอกลับไม่รู้เรื่องเลยจนกระทั่งได้ยินเสียงเซินเซินวิ่งมาที่บ้านเพื่อขอคนนั้นเธอก็ถึงบางอ้อว่าตัวเองตกเป็นเหยื่ออีกครั้งแล้วที่แท้ที่นี่ก็คือบ้านตระกูลฉีที่ตัวเองจะต้องไปแต่งงานด้วยเมื่อเผชิญกับการต่อว่าอย่างไม่เข้าท่าของเซินเซินเธอจึงแต่งตัวขึ้นมาใหม่ทำให้เซินเซินตกใจจนยอมคืนสินสอด สองพัน หยวนรอให้พวกเขาไปก่อนลู่หรานจึงได้รู้ว่าคนที่ไปรับเจ้าสาวกลางวันคือพี่ชายคนที่สองของฉีเฉิงเฟิงฉีเฉิงเฟิงฉันไม่ได้อยากแต่งงานกับคุณโดยสมัครใจฉันขอคุยกับคุณหน่อยฉันจะคืนสินสอดให้คุณแค่นี้ก็จบ คุณบ้าไปแล้วใช่ไหมนี่คือสามีของฉันฉันคือฉีเฉิงเฟิงเขาคือฉีเฉิงเฟิงตอนนี้คุณแม่ฉีจึงได้รู้ว่าลูกชายของตัวเองจ่ายสินสอดถึง สองพัน หยวนจึงคิดแต่จะเอาเงินคืนและให้ลู่หรานรีบออกไปจากบ้านหลังนี้แต่ซานซานกลับชอบพี่สาวคนนี้มากถึงกับอยากให้เธอเป็นแม่ของตัวเองสุดท้ายเมื่อคุณยายกับคุณพ่อทะเลาะกันไม่ลงตัวเธอจึงแกล้งเป็นลมเพื่อที่จะให้ลู่หรานอยู่ต่อได้ชั่วคราวตอนนั้นเองที่ฉีเฉิงเฟิงถึงได้รู้ว่าพ่อแม่ของลู่หรานเสียชีวิตไปนานแล้วเธอถูกหลอกให้แต่งงานกับเขาจากโรงเรียนและฉีเฉิงเฟิงก็ไม่ได้ซื้อเธอมาเป็นภรรยาจริงๆแค่เขาคิดว่าตัวเองอายุมากแล้วและยังมีซานซานอยู่ด้วยดังนั้นสินสอดจึงเป็นเพียงความจริงใจของเขาเท่านั้นแต่เขาไม่คิดว่าจะทำให้ลู่หรานเดือดร้อนขนาดนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ลูกสาวของฉีเฉิงเฟิงแล้วแม่ของล่ะเป็นลูกของพี่ชายคนโตของฉันพี่ชายคนโตกับพี่สะใภ้เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็กดังนั้นฉันจึงเลี้ยงดูเธอมาตลอดฉันไม่เคยแต่งงานและก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนแล้วทำไมถึงมาอยู่กับคุณล่ะเดิมที่เด็กคนนี้สามารถอยู่กับพี่ชายคนที่สองและพี่สะใภ้ได้โดยตรงแต่พี่สะใภ้คิดว่าดวงแข็งทำให้พ่อแม่เสียชีวิตกระทั่งเรื่องที่ตัวเองมีลูกไม่ได้ก็โทษได้ยินเรื่องราวของแล้วลู่หรานเข้าใจความรู้สึกนั้นได้ดีที่สุดเพราะพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็กจึงต้องไปอยู่กับลุงและป้าที่ใจร้ายเลยถูกมองเป็นเครื่องมือหาเงินแต่โชคดีที่เธอกับ เขาเข้าใจสถานการณ์ของดีและจะไม่บังคับให้เธอทำอะไรยิ่งถ้าการจากไปต้องการความช่วยเหลืออะไรเขาก็จะทำเต็มความสามารถของเขาแต่ตอนนี้โรงเรียนก็กลับไปไม่ได้ชั่วคราวก็ไม่อยากกลับไปบ้านหลังนั้นอีกดังนั้นเธอจึงตัดสินใจอยู่ต่อเพื่อก่อนฉันขออยู่ที่บ้านคุณได้ไหมคะคุณอยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมคะเพราะว่าฉันลาออกจากโรงเรียนเองถ้าจะกลับไปเรียนอีกก็ค่อนข้างยุ่งยากช่วงนี้ฉัน ช่วยคุณดูแลได้ พอเรื่องของฉันเรียบร้อยแล้วค่อยไปได้ ได้ค่ะพูดจบลู่หรานก็คิดจะคืนเงิน สองพัน หยวนให้เจ้าของแต่ฉีเฉิงเฟิงกลับอยากให้เธอเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยคืนให้เขาตอนจะกลับขอแค่ให้ลู่หรานทำตัวเหมือนสามีภรรยากันต่อหน้าครอบครัวในช่วงนี้แล้วต่อมาลู่หรานคิดว่าทุกคนนอนหลับแล้วจึงไปอาบน้ำแต่ไม่คิดว่าจะเจอฉีเฉิงเฟิง ฉันฉันฉันคิดว่าคุณหลับไปแล้วแล้วภาชนะที่ตกจากมือเขาก็ทำให้แม่ตกใจจึงเป็นที่มาของฉากเปิดเรื่องแต่ความปรารถนาอยากอุ้มหลานของแม่ทำให้ฉีเฉิงเฟิงจำเป็นต้องไปนอนห้องลู่หรานแต่เขาเลือกที่จะนอนพื้นข้างๆแต่ไม่คิดว่าแม่กับพี่สะใภ้จะแอบไปนั่งฟังอยู่ข้างกำแพงเบาๆหน่อยสองคนนั้นเงียบไปไหนฉันมองดูจนเห็นน้องสามเข้าไปเข้าไปแล้วเหรอ หรือว่าอยู่ข้างในแล้วทำอะไรไม่ถนัด อย่างนี้ไม่ได้นะฉันไปอุ้มเด็กออกมาดีกว่า